งานนี้ของเรานะฮะยังจะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย รวมไปถึงนะครับมีของรางวัลมาแจกให้สำหรับสื่อมวลชนด้วยนะฮะนี่วันนี้นะฮะมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะฮะและก็แน่นอนนะครับเราเนี่ยต้องยืนยันเลยความพร้อมนะฮะของเกม Paperman ออนไลน์ในครั้งนี้กันนะฮะซึ่งเป็นเกมแนว FPS นะฮะแนวใหม่ เพราะว่าปกติทุกท่านคงจะทราบดีอยู่แล้วนะฮะว่า FPS เนี่ยจะย่อมาจาก First Person Shooting ใช่ไหมฮะ แต่ว่าสำหรับเกม Paperman ออนไลน์นะครับ FPS เนี่ยจะย่อมาจาก First Paper Shooting กันนะฮะ นี่แปลว่ากระดาษยิงกันได้ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ และก็แน่นอนนะฮะเราเนี่ยพร้อมแล้วนะฮะที่จะเปิดให้บริการนะฮะทั่วประเทศพร้อมกันเลยนะครับ ในช่วง Open Beta วันที่ 26 ตุลาคมนี้นะฮะ ส่วน Close Beta นี้นะครับ 19
ที่กำลังบูมอยู่ในบ้านเรานะครับ ก็เป็นการพัฒนาที่รองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นนะครับในตลาดเกม ครับผมแล้วก็ส่วนในบ้านเราเองเนี่ยตอนนี้ตลาด e-sport พูดถึงวงการ e-sport ในบ้านเราเนี่ยก็กำลังโตขึ้นนะครับมี partner หลาย ๆ เจ้าที่เข้ามานะครับอย่างวันนี้ก็จะเห็นว่ามี partner เจ้าใหม่นะครับ Thermaltake นะครับ PP Esport ซึ่งก็จะเน้น e-sport นะครับแล้วก็วันนี้เราก็มีน้องๆนะครับที่เป็น พูดได้ว่าเป็นผู้เล่นที่ดังอยู่ในวงการเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น ทีมชายทีมหญิงจาก Axis Gigabyte ใช่ไหมครับแล้วก็มี Amotel Rise Steel Series นะครับแล้วก็อีกทีมหญิงทีมหนึ่งคือ Cyber Doll Laser ใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้คือเรามี ผู้เล่นทั้งหลายทั้งสองส่วนนะครับทั้งผู้เล่นเองแล้วก็ทั้งทางบริษัทที่ให้บริการเองนะครับในหลาย ๆ ด้านนะครับ ก็ถือว่าวงการ e-sport บ้านเราเนี่ยกำลังเติบโตขึ้นนะครับซึ่งทางวันเองเนี่ยเราก็เห็นศักยภาพนะครับในวงการ e-sport นะครับ ด้วยส่วนตัวเราเองเนี่ยเราเป็นบริษัทเกมฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามเฟ้นหาเกมนะครับที่สามารถรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นได้นะครับรวมถึงมีศักยภาพในการรองรับ e-sport ในบ้านเราด้วยนะครับฝากตัวฝาก Paperman ไปด้วยครับนะครับทางผมเองเนี่ยก็ยังเน้นเหมือนเดิมนะครับว่าเราเน้นที่การบริการเป็นหลัก
ครับผม
จากคนเล่นเกมไปให้คนเล่นเกมครับผม
ครับผมเอาละฮะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะพี่นัทเขาฝากเนื้อฝากตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะคุณณัฐพลงามประพจน์นะครับ
ขอบคุณครับ
Operation นะฮะ Director นะฮะจากทาง One Net มากที่มาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับเกม Paperman ออนไลน์นะฮะรวมไปถึงแผนการตลาดด้วยนะครับแต่เดี๋ยวให้พี่นัทนั่งนี้สักครู่หนึ่งก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมยังมีแขกอีกท่านหนึ่งจะมาให้สัมภาษณ์ FPS เนี่ยตอนนี้ก็มีหลายเกมมากมายเลย แล้วแต่ละเกมเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นของเขาเองนะฮะแต่ว่าที่เขามั่นใจได้เลยนะฮะก็คือเกม Paperman เกมนี้เนี่ย เป็นแนว FPS ที่ไม่เหมือนเกมไหนในตลาดบ้านเราเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น SF หรือว่า Point Blank เพราะเกมนี้เนี่ยอย่างที่เขาบอกไปว่ามีความน่ารักสอดแทรกมาด้วยนะครับ It has a news that the Paperman will open in many countries. Then we would like to know the possibility to arrange the international tournament for Paperman in the coming future.
Yeah, we are going to launch Paperman in Singapore, Malaysia, Philippines, and other countries soon. Yeah, the reason why we launch in Thailand is because Thailand is the most suitable market for us. So after we launch Paperman in other countries, and definitely we are going to organize the international competition with Japan.
อ๋อโอเคนะฮะเมื่อกี้ได้ถามไปนะฮะว่าแบบเอ้ยได้ข่าวมาว่านะฮะทาง Paperman เนี่ยนะฮะก็มีการเปิดให้บริการนะฮะในหลาย ๆ ประเทศด้วยนะครับ แล้วก็ได้ถามมิสเตอร์ลิงลีไปว่าเอ้ยแล้วจะมีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติบ้างหรือเปล่านะฮะทางมิสเตอร์ลิงลีเนี่ยก็ได้ตอบมาว่า ตอนนี้นะฮะก็ได้มีการเปิดตัวกันไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ฟิลิปปินส์นะฮะสิงคโปร์หรือว่ามาเลเซียนะฮะกับเกม Paperman ออนไลน์ แล้วก็แน่นอนนะฮะถ้าเกิดมีให้บริการหลายประเทศแบบนี้เนี่ยก็จะมีการจัดเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติกันขึ้นด้วยที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องรอข่าวคราวความคืบหน้าหลังจากที่เกม Paperman ออนไลน์นี้เปิดให้บริการก่อนนะครับ อืม อ๋อ โอเคพูดง่ายๆคือเป็นไฮไลท์ในการที่จะสำคัญแน่นอน เอาละฮะโชว์หน่อยครับ ครับผมเอ๊ะเกมนี้นี่ส่วนใหญ่ก็จะมีตัวละครด้วยนะ ใช่ครับ อืมเห็นอู๊ดบอกว่าเนี่ยคือแบบคือ โปรแกรมเลย ครับ โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็น
นะ
AK47 ยอดนิยมหรือ
ครับ
M4A1
อยู่ในเกมนี้ด้วย
แล้ว อยู่ในเกมนี้ครับ
ว้าว เอ๊ะ นี่เกมน่ารักแอบโหดนะ น่ารักแต่ว่ามีความสมจริงในเรื่องของการเล่น สังเกตดูนะฮะว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ย จะเป็นเหมือนกับกระดาษหมดเลยเป็นแผ่นกระดาษ นะฮะตัวของเพียวมากเลย
คือจะเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานเวลาเล่นเนี่ย
อืม
เหมือนกับจับ
ครับ โอ้โห โอ้โหเปิดใจว่าผม เลยนะ ตอนนี้นะฮะทีม A เนี่ยคือทีมทางฝั่งของ Happy Little Bike ส่วนทีม B เนี่ยทางฝั่งของ Special Ranger นะฮะ สูสีมากๆฮะ โอ้โห อันนี้แผนที่นี่มันจุดเด่นยังไงครับที่ไหนครับ โอ้ แล้วนั่นตัวอะไรครับพี่แคร์ครับสัตว์ประหลาดเลยฮะ อ๋อ น่ารักน่าชังจริงๆเลยนะฮะ เป็นไงบ้างฮะเจอกับทีมหญิงทั้งสองทีมนะฮะ สูสีอ่ะ9-9 คิวอีกแล้วอ่ะทำไมยิงกันไม่ลงเลยนะฮะนี่ฮะมี item ในเกมด้วยนะครับช่วยเร็วนะครับ
เฮ้ย ทีมเดียวกัน
ทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยสามารถขยับได้เร็วกว่า
มาครับผมรู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ลองเกม Paperman เมื่อกี้ลองแข่งเมื่อกี้
ก็รู้สึกว่าเกม
เป็นเกมที่แปลกใหม่สนุกสนาน
ค่ะแล้วก็เป็นเกมที่เล่นได้ทุกคนทุกวัยเลยแบบว่ามันไม่ดูรุนแรงเกินไปอะค่ะ แล้วก็สนุก
ในคณะครับผม
นี่ขนาดไม่ได้เล่นมาก่อนถ้าเล่นก็เล่นได้อะค่ะ
ใช่นี่มาถึงเพิ่งจะมาซ้อมกันแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงเนาะ
ค่ะเล่นได้ค่ะ
ก็โอเค
ในขณะที่บอกว่าเป็นขา .A มาก่อนแล้วมาเล่นเกม FPS นี่คิด
อ๋อใช่ค่ะตอนแรกก็คิดว่าจะเล่นไม่ได้แต่แบบพอมาได้สัมผัสจริงๆแล้วมันแบบไม่ได้ยากเลยอะค่ะ
ว่าเป็นไงบ้าง
ใช่เข้าใจได้ง่ายมาก
จับครั้งแรกก็ชนะมันเลยรู้สึกดีเดี๋ยวจะเล่นเกมนี้ เวลาว่างเรื่อยๆ
จะเอาเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งในการแข่งขันไหมครับ
กะจะย้ายจาก .A
ใช่มาเปลี่ยนมาเล่นเกมนี้เป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างงั้นก็เลยทีเดียว
มาเล่น ถ้าแรงจะรุ่งกว่า
แล้วฮอนน่ะ <laughs> เราคิดว่าอะไรเป็นจุดเด่นของเกม Paperman ที่คิดว่าทำให้คนไทยชอบบ้าง
น่าจะเป็น character ตัวการ์ตูน
อืม character ตัวการ์ตูนใช่น่ารัก
เพราะว่า ส่วนใหญ่เกมยิงปกติธรรมดาทั่วไปเขาจะไม่ค่อยมีเครื่องแต่งตัวไงคะแต่นี่เป็นเกมแบบว่า
ออกแนวคิกขุไปด้วยน่ารักเป็นแบบผู้หญิงลูกแมวอะไรอย่างเงี้ยใช่
มีเครื่องแต่งตัวใช่ น่าจะดึงผู้หญิงมาเล่นได้เยอะ
ใช่ปกติเกมยิงทั่วไปจะยิงกันแบบเลือดสาดอะไรอย่างงี้แต่ว่าอันนี้คือไม่ใช่คือยิงกันเสร็จสมมติถ้าเกิดว่าตายกระดาษปลิวว่อนทั่ว map อะไรอย่างงี้
แล้วก็ในการขอตัวแคร์ของแคร์นี่มีอะไรจะฝากแฟนๆ แคร์ไหมครับบ้างไหมครับ
ก็ฝากทีม Exit Girl ด้วยนะคะ เป็นทีม .A ผู้หญิงค่ะ เล่นไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ แต่ว่าตอนนี้กำลังพยายามอยู่แต่รู้สึกว่าจะเล่นเกม
ใช่ค่ะ
Paperman นี่ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวถ้ายังไงก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะ
<laughs> นั่นสิคะ ค่ะติดตามผลงาน Acid Girl ด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากเกม Paperman ด้วยค่ะ เป็นเกมที่เล่นได้ทุกคนจริงๆ แล้วก็ เป็นเกมที่น่ารักค่ะ item ได้ข่าวว่ามี item 3,000 ชิ้นนะคะ ก็เลือกแต่งตัวได้ตามชอบ สนุกค่ะ